สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำรถบ้านนะคะ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวนะคะ ทุกท่านเชฟตาหวาน รถปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ปี ศูนย์แปด นั่นเองค่ะทุกท่าน ราคาคันนี้นะคะ เจ้าของบอกขายราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา สภาพสวยสีเดิมไม่เคยชนนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นรถกระบะตอนครึ่งนะคะทุกท่าน สีสันรอบคันสวยงามอยู่นะคะ ถึงจะมีริ้วรอยตามอายุการใช้งานกันบ้างนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะวิ่งดีนะคะ วิ่งแรง ภาษีพรบปี หกห้า เดือนธันวาเลยนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ